ครับพบกับนุ่มต้อมศรัณยาฟาร์มครับอันก็สิเป็นฮอดใกล้สิมือสิได้ขายเมลอนแล้วเนาะเฮาก็สิมาเทสตามปกตินะครับ อืมมื้อนี้ก็มากับหลานสองคนนะครับ มีผู้ใดได้ครับ
สวัสดีครับน้องออโต้นะครับ สวัสดีค่ะน้องนาคุณชาแนลค่ะ
ลูกผู้ใดครับ
ลูก สองพี่น้องลูกเกษตรครับ
เอาสองพี่น้องลูกเกษตรครับ
สองพี่น้องลูกเกษตร
ครับเฮาสิมาเทสพันธุ์อย่างไดครับ
อันนี้หยกขาวครับ
อันนี้ครับ
สารคามสวีปครับ
ครับอาจจะเทศพันธุ์ไหนก่อนครับ
เอาอันนี้
อันนี้ก่อนครับสารคามสวีทเนาะครับเนาะ ครับ ผมก็จะให้ผมไฟถึงบรรยายเดียว มันบ่ออกไล่นะครับมันสภาพอากาศเป็นยังไงกูย่ามหนาวโอ้ย่ามร้อนมันหันเป็นยังหนาวอยู่
โอ้โอ้โอ้
ยังมีลมมีอย่างโยมแบบไม่ร้อนผมก็บ่ออกไล่ครับ มันก็เลยคือแค่นแต่ลูกไปเลยครับ ธรรมดาสิมีได้ครับย้อนสภาพอากาศบ่ปกตินี่ครับ แต่ว่าความหวานผมกับบ่ฮู้แล้วครับเอาสิมาชิมกันเบิ่งมื้อนี้แหละครับ สายกรอบนะครับโอ้
โอ้โห โอ้โอ้ my god
ยัง ลั่นครับ ครับโอ้
สมล็อกตอกแตกอู้ลั่นเลย
มึงห้ามไปเอาเนี่ยเห็ดความหวานมาตุลืมโอ้ยเอาเนี่ยเห็ดความหวานมาครับใส่ร้านเลยครับนี่ครับ
ก็จะไปเอาเนื้อเห็ดความหวานนะครับ
อาจจะยาดีจังเลยนะครับ นี่เป็นขั้นกรอบเลยครับ อันนี้ผมว่าอยู่บ่เหมาะสมกับคนแถวบ่ดีครับผู้เฒ่าครับ ฟันโยกฟันคอนฟันกล้วยโอ้บ่แม่นฟันกล้วยครับฟันคอนกับภาษาอีสานจะเอิ้นฟันกล้วยเนาะ ผมสิว่าแบบบ่สุภาพไปเลยเนาะ มาครับ คุณคณพลครับมาเลยครับโอ้โหเอากับปากจิ้มกันซะก่อน โอ้ปาดเขาเลิกคนครับ
เคชัดแล้ว ชัดแล้ว ชัด
ครับ
ชัดแล้ว
แล้วก็ชิมกันก่อนก่อนหวานเอาครับชิมพลชิ้นก่อนครับ ผมกับบ้านได้ชิมหรอกครับจากมันสีหวานที่สีแนวใดครับ อืมให้ซอยเสียนเอาผมบางเลยนะครับ ครับมันกรอบครับ หวานอยู่บ่ครับ
หวานก็ อืม หวานเป็นยังครับ
แล้วว่าจะได้จิ้มมาเนาะ แต่ว่ารสซะก่อนครับเดี๋ยวผมเทสความหวานซะก่อนเนาะ หวานอยู่วะ
ลุง เอ้ย
ครับบ่ได้รับตรงมันเขียวๆอยู่หั่นเด้ ครับโอ้ลุงสิเทสความหวานซะก่อนเลย อืมโอ้ย ความหวานมันโดดครับ เอาว่าวตาครับ ครับคุณต้อมจะเป็นคนวาดนะครับ
อันเดิม
โอ้ยมันไม่ค่อยหวานตอนนี้มันสิบสี่บริกด้วยครับ
สิบสี่บริก
ครับครับ ครับโอ้พันกรอบนะครับเด้อ
พันกรอบอย่างเดียว
พันกรอบอาจจะบ่เหมาะกับคนแขวบ่ดีครับผู้เฒ่าก็สิบ่มักเนาะมันกรอบมันจะสิแข็งกันบ้านเฮาเอิ้นครับ มันบ่คือพันธุ์นุ่มครับอันนี้พันธุ์กรอบเนาะ เอาไปสาวาดซิมตัว
กรอบนอกนุ่มในครับ
ครับ เพิ่นถือกล้องสองตัวนะครับเด้อ ผ่าน TikTok พร้อม ไล่ผ่าน TikTok เนาะครับผ่าน Facebook สาวาดพร้อมครับ
ยังมาขึ้นไฟสีเขียวหน่อยๆมันติดบ่
ติดครับ ครับโอ้ให้ร้านชิมให้เบิ่งครับเอาคำใหญ่ๆสวยๆกินให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านเบิ่งนะครับ เป็นยังไงครับหวานไหมครับ
ขัน
แข็ง ครับพันกรอบมันแข็งเนี่ยจังน้อยต้องทำใจแล้วครับเขาเรียกพันกรอบครับ ผมว่าบ่อยากให้ผู้เฒ่ากินไปได้ละครับแขวมันบ่ดีเนาะมันก็อยู่ว่าพื้นหวานครับอืม
โอ้ยหลุดมือ
มาจากไหนครับ
หลุดมือหลาน
โอ้เมย์ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันเจ้าของฟาร์มจิตกินให้เบิ่งด้วยครับ หวานนะครับ
เยอะอีก
มันนี่มันเดียวไหนครับ วันที่ยี่สิบอ่ะ
เก้า ยี่สิบ
วันที่ยี่สิบสองครับตัดครับสร้างจองไงก็มาได้เลยครับผมก็ไม่อยากที่ว่าหรอกครับ เป็นยังไงครับคุณ สองพี่น้องหวานไหมครับ
ร้องครับ
อืม นี่นะครับ
หวาน
หวานครับ texture จะแข็งไปหน่อยครับเพราะมันเป็นสายพันธุ์กรอบนะครับเนาะวดจ้าหย่ำกินข้าต่างจริงกินลิ่งต่างกระจาย ผมกับ ครับสองพี่น้องลูกเกษตรครับหนุ่มปาโต้ครับ น้อง น้องน้ำอุ่นครับจากมื้อนี้มื้อหน้าไม่สีมาหาขั้นเป็นที่ว่ายังสีมันมาเนาะหาเจ้าครับลุงต้อมสรัญญากะ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ ครับมาพันที่สองต่อครับบางอย่างที่ผมกับปิดคิ้วผมฝอยกันลืมข้าวครับตากล้องกับว่าทรงสิกเขียนสกายเขียนสคริปต์ให้ผมอ่านเนี่ยนุ่งต้อมแล้วก็เป็นคนมักฝอยเนาะ ลืมครับยกขาวนะครับเนาะกลับขึ้นมาใหม่เนาะโอ้ยหาเอ้ย
มาเบิ่งกันครับว่ามันสิสุกบ่ครับ
ครับ ยกขาวมัน ยกขาวมันอาจจะยังบ่สุกนะครับผมปลูกมั่วตัวกันโพดครับ
หัวเสือ
มันหลงมันปลูกในคลองเดียวกันกับสารคามสวีทกับมือเก็บบ่ทอกันครับมันอาจจะบ่หวานกันเลยครับผมว่า
โอ้โห
ผมก็ฝากมึงซะก่อนเนาะ เป็นแนวไหนรอบหน้าผมคิดว่าจะปลูกพันธุ์นี่แหละครับมันหันมัน เดี๋ยวนี้ปลูกผสมกับสารคามสวีทครับมือเก็บบ่ตรงกันครับ เอาครับซิมมึงตัวครับ เป็นยังไง
ก่อนหยุดตัว ไม่หวานเลยครับ
ว่าท่านจะสุกมันอีกหลายมืออยู่ครับ รสชาติความหวานเริ่มมาแล้วครับ ไปดี เราเห็นความหวานลงมาแม่อ่ะแม่เห็นโอ้บ่โอ้
เด้
ทิชชู่เข้ามาไว้ ทิชชู่มาครับจะเตรียมความหวานตัวนี้ครับ อันนี้ก็ให้จะเก็บกับคำนี้
ตรงกลางๆว่า
หลายวันครับเอามาเทสตอนอยู่ซื่อครับ อันนี้พันนี่สี่สิบห้าวันครับ อันนี้สามสิบเจ็ดวันครับมันจะสูงง่ายจะจังผมไปปลูกมั่วร่องพันเนี่ยที่ขาดทุนเนี่ยที่บ่ได้เก็บไปเลยครับ เพราะว่าต้องงดน้ำสารคามสวีททำมันอยู่คลองเดียวกัน ผมอยากที่แก้มือรอบหนาด้วยครับเด้อเป็นยกขาวนี่ครับ เพราะว่าพันนี้พันไหนมันผมปลูกมีปัญหาผมที่แก้มือครับ อย่างมันทนโรคผมครับหนาฝนนี่ต้องปลูกพันธุ์ที่ทนโรคครับ อืม
แซ่บๆด้วยครับ
วนหาแต่พันธุ์ทนทนโรคครับ
แซ่บๆเลยครับ
ครับเทก่อนนะครับ โอ้ย สิบเอ็ดบริกครับ
โอ้ย
มันจะสุกครับอีกประมาณสิบกว่ามือครับ เป็นยังไงครับจะบริกครับ สิบเอ็ดบาทลาเบิ้งเป็นอยู่อ่ะ
รู้สึกว่ามัน มองกลางมันหวาน
โอ้มันบ่หวานบอกเพราะหวานบ่ทันจะสุกครับพันนี้ นะครับอืม เห็นไหมครับ คักมาทำนี่เป็นยังไงครับ พันนี้เป็นยังไงเนาะ พันนี้เป็นยังไง บรรยายชูท่านผู้ชมฟังได้เป็นยัง มันบ่ทันจะสุกอีกประมาณสิบมือครับนี่ครับ สิบมือกับสิบ้านคือกันนะครับเอาเนาะครับเนาะกระซ้ำนี่แหละครับมื้อนี้ครับ